กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายและที่เห็นอยู่นี้ก็คือโฉมหน้าผู้ที่ร่วมกันผลิตรายการประกวดเต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการวงการโทรทัศน์ไทยกับ Thailand Dance Now
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากทางไทยประกันชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวผู้บริหาร
คอนเทนต์ที่เป็นเรื่องร้องเพลงเนี่ยในตลาดตอนนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่ารายการเต้นเนี่ยคอนเทนต์ที่เป็นเต้นเนี่ยเริ่มเข้ามาสู่เมืองไทย แล้วก็รู้สึกได้ว่าคนดูเริ่มจะเสพคอนเทนต์ประเภทนี้ได้และเริ่มเข้ามาอยู่ใกล้ตัวคนไทยแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า Thailand Dance Now ก็เป็นอีกหนึ่ง format การเต้นที่น่าสนใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะนำรายการนี้เข้ามาให้กับช่อง 3 ให้กับคุณผู้ชมในประเทศไทยได้ลองสัมผัสดูนะครับสำหรับการเตรียมงานรายการ Thailand Dance Now นะครับก็ต้องเรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยสำหรับสิ่งที่ Creatis เคยทำมาที่ผ่านมานะครับใหญ่กว่า Take Me Out ใหญ่กว่า Dance Your Fat Off นะครับก็มีการ Pre-production ช่วงระยะเวลาเนี่ย4 เดือนเต็มๆนะครับที่ทำไม่ว่าจะตั้งแต่การไป recruit ตามจังหวัดต่างๆ ตามภาคต่างๆ ในประเทศไทยนะครับจนมาถึงวันนี้ที่เราเริ่มถ่ายทำในสตูดิโอกันที่กรุงเทพซึ่งเราเรียกว่ารอบออดิชั่นนะครับก็ การเตรียมงานค่อนข้างหนักทีเดียวครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ตั๊กบริบูรณ์ครับผมแอะแอะครับ
และ แอะด้วยเหรอ
แอะแอะด้วยฮะ
เอกกี้
นี่
เราสองคนนะฮะก็มาในนามของพิธีกรนะฮะรายการ Thailand Dance Now ต้องบอกว่าเป็นการมารวมกันครั้งแรกเลยนะตักเนาะ
ครับผม ครับ Thailand Dance Now ใช่ฮะครั้งแรกเลยฮะที่เราสองคนได้มาทำพิธีกรกันอะไรฮะ
คนหนึ่งพลังอะไรครับ เราพลังอะไรนะ
ของพี่นะฮะ มีพลังบวกครับผม
พลังบวก
ของผมครับมีพลังบ้าครับผมสองสิ่งมารวมตัวกันถือได้ว่าเป็นรสชาติที่กลมกล่อมที่สุดเลยครับผม
เป็นความลงตัวที่พอดีไม่มีขาดและก็ไม่มีเกินครับ
ครับผมส่วนที่เกินนะฮะผมนี่แหละครับผม มองเพื่อนร่วมงานแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกหนักใจฮะ
บอกเข้าไปฮะหนักใจครับผม
เพราะว่า เขาพลังบ้านะฮะแต่ว่าในความบ้าของเขามีความน่ารักและเป็นที่ชื่นชอบของคนดู
มองเพื่อนร่วมงานรู้สึกยังไงอาจจะเป็นทางการเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยเล่นแต่ถ้าเกิดเป็นเวลาที่ผมจะต้อง ฉายแสงเนี่ยผมพร้อมจะระเบิดทุกเวลาครับผม
และคุณคิดว่าดิฉันทางการใช่ไหมคะ
ไม่มีทางการเลยครับผม
คือรายการนี้อย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างมันต้องสุดขั้วมันคือความมันความสุดขั้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางการเราก็มีในส่วนทางการความสนุกสนานความสุดขั้วมันก็มีในส่วนของเขาครับคือจริงๆแล้วเรา
ใช่ ครับผม นี่ถือว่าใช้เยอะมากเลยนะฮะเพราะว่ามีหลายทีมที่มาแข่งขันแล้วก็ได้ตกรอบไปส่วนใหญ่เนี่ยจะร้องไห้กันเยอะ
ใช้เยอะมากนะเพราะว่า
นะครับ
เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจมีความคาดหวัง
ถ้าเกิดเป็นฝ่ายผู้หญิงผมก็จะปลอบเองแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาพี่เอกกี้จะคอยเข้าไปปลอบครับผม คือเราจะแบ่งสัดส่วนกันเข้าไปปลอบครับผม
ไม่มีความขัดแย้งในเรื่องตรง
ใช่
ไม่มีขัด
นี้เลย
ไม่มี
แย้งฮะเป็นการทำงานที่ลงตัวมาก
แล้วถ้าเป็นเด็กๆ เราก็จะช่วยกันดูแลปลอบประโลมเด็กๆนะฮะเพราะว่า
ครับ
เด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาประกวดรายการของเราก็เยอะนะ
ใช่ครับผม
คุณแล้วเหมือนจับปูใส่กระด้งนะฮะ <laughs> โอ้ต้องบอกว่าแต่ละทีมที่เข้ามาเนี่ยคือเขามีความ create เขามีความตั้งใจและมีความสามารถนะฮะคือทุก ๆ ทีมเลยแต่ละทีมนี่ต้องบอกไม่เหมือนกันเลยนะฮะความสามารถของเขานี่เยอะมากคือบางทีเราเห็นบางคนนี่เข้ามาเฮ้ยมาเต้นคนเดียวอะทึ่งมากเลยนะตั๊กเนาะ
ใช่ สิ่งสำคัญนะครับของรายการเรานะฮะหนึ่ง ไม่จำกัดอายุสองไม่ใช่กับสไตล์ในการเต้น คือถึงแม้ว่าคุณจะเต้นเก่ง หรือว่าคุณจะเต้นไม่เก่งไม่เป็นไร อย่างเดียวฮะสุดขั้วเอาไว้ก่อน
ใช่แล้วขอให้คุณมีใจรักการเต้นนะฮะเต้นให้สุดขั้วในแบบของคุณแค่นั้นคุณมา Thailand Dance Now เต้นสุดขั้วได้เลย
ใช่ครับ
เชิญฮะเชิญครับ เนี่ยเพลงฮะ หน้ากับแดงเลยนะฮะ
จะเป็นพิธีกรรายการเต้นทั้งทีมันก็ต้องทุ่มเทหน่อยนะตากนะเอกกี้
ตอนนี้โอ้ป๋า
อันนี้สเต็ป
อะไรอยู่เนี่ยป๋า ป๋าแกล้งตลอด
โชว์ นิดนึงแล้วถ้าเป็นไปได้มีแดนเซอร์ก็มันก็มีสีสันมากขึ้นแดนเซอร์ถ้าเกิด น้องสักคนหนึ่งออกได้ทั้งสอง
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาเป็นตัวแทนของรายการ Thailand Dance Now นะคะ เป็นรายการเต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศใช่ไหมคะอา
ถูกต้องครับพวกเรา 3 คนนะครับได้รับเกียรติให้เป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับ ก็มีผมไก่สมพลครับ
ฟิล์มรัฐภูมิครับ
คริสหอวังค่ะ ก็สำหรับหน้าที่กรรมการเนี่ยจริง ๆ แล้ว ทำไปสักพักนี่สนุกมากเนาะสนุกมากนะคะ
นะแรกๆเป็นไงบ้างเครียดไหมครับ
เครียดค่ะเครียดค่ะ เพราะว่าเราก็เห็นความตั้งใจของทุกคนที่ซ้อมมาเนาะแล้วเป็นการตัดสินที่แบบมันชั่งใจหลายทีมาก
แต่เห็นคุณฟิล์มหน้าหล่อๆแบบนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าเป็นขาโหดนะครับ คุณฟิล์มมีเกณฑ์ในการตัดสินยังไงครับ
ก็เกณฑ์ในการตัดสินของผมผมก็เอาจากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็คือการที่อยู่บนเวทีมานานนะครับ แล้วก็การซ้อมวันหนึ่งที่หลายๆสิบชั่วโมง จากการทำทัวร์เดินทางไปเห็นโชว์มาแล้วจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ประสบการณ์จริงที่ไปเรียนเต้นมาในต่างแดน แล้วก็ได้เอามา เป็นเกณฑ์ในการตัดสินในครั้งนี้
แล้วเราจะได้สีเขียวจากคุณฟิล์มนี่ต้องมีอะไรบ้างคะ
จะได้สีเขียวจากผมก็ต้องมีความพร้อมเพรียง ไม่ใช่
นี่นะพอแดนเซอร์คนไหนมานะขาวๆสวยๆนะ มือจะไปกดสีเขียวก่อนเลย
ห้ามใจไว้อยู่ห้ามใจไว้อยู่ <laughs> ก็จะได้สีเขียวจากผมก็คือความพร้อมนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ การจัด performance บนเวทีที่ดีนะครับ แล้วก็มี skill ในการเต้นที่ดีตามด้วย
ว่าเป็นขาโหดของคุณคริสล่ะครับ
ของคริสจริงๆไม่ยากนะคะจะได้สีเขียวจากคริสเนี่ยก็ต้องเต้นเก่งเพราะว่ารายการเราเนี่ยโอ้โหมีแต่คนเต้นเก่งๆทั้งนั้นเลยจะผ่านเข้ารอบเนี่ยก็ต้องมี standard ของรายการเราเนาะแล้วก็ความครีเอทีฟค่ะความคิดสร้างสรรค์ก็ประมาณนี้ค่ะคริสก็ไม่ยากค่ะไม่ยากของคริส
ของอาเองด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นนักเต้นเคยได้รับรางวัลระดับโลกมาหลายโรค
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นโรคอหิวาตกโรคโรคบิดโรคนิ้วพี่ตากล้องหัวเราะมีกำลังใจจังเลยในการปล่อยมุก <laughs> ก็คือทำงานในวงการนี้มาพอสมควรนะครับก็มีโอกาสได้ดูโชว์ในประเทศไทยหรือว่าได้ไปดูโชว์ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแทนของคนดูคนหนึ่งว่าถ้าคุณทำโชว์ในการเต้นเนี่ยแล้วคุณทำให้ถึงอารมณ์ทำให้ผมมีอารมณ์ร่วมสนุกมันโศกเศร้าขำเฮฮาถ้าคุณทำถึงผมให้ผ่านนี่
อันนี้เพียงแค่รอบออดิชั่นนะคะก็มีหลายเยอะทีมมากค่ะมีประมาณกี่ทีมนะคะ
โห
150 ทีมที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้ว1ขั้นตอนแล้วก็เรามาคัดจาก150อีกให้เหลือ50พอคราวนี้เนี่ยหลังจาก50เนี่ยจะกลายเป็นรอบถ่ายทอดสดซึ่งเรียกว่ารอบ semi-final แล้วก็รอบ final ซึ่งตอนนี้จะมันมากค่ะ
แล้วเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่จะต้องตัดสินใจกดให้คะแนนว่าชอบใครหรือชอบทีมไหนนะครับแต่ว่าคอยดูนะพวกเรา3คนนะโดยเฉพาะคนกลางนะคุณคริสเนี่ยนี่นั่งกุมขมับ
กุมขมับไม่ใช่เพราะว่าเรารู้ความตั้งใจของทุกๆคนไงแต่ว่าเราก็ต้องตัดสินด้วยความแฟร์ที่สุดนะเนาะอาเนาะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีจะเอาความสงสารมานำไม่ได้
คือ
เธอมีความสงสารเหลืออยู่เหรอฟิล์ม
<laughs> ขาโหดขาโหด
พอเริ่มที่จะเริ่มอัดรายการพวกเรามาอยู่ในห้องแต่งตัวต้องบอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เร็วอยากดูแล้วคือมีความอยากเห็นโชว์พอมาอยากเห็นโชว์ก็อยากจะให้โชว์เนี่ยดูได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าแต่ละโชว์เนี่ยเขาตั้งใจมาจริงแล้วก็มีทั้งความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีการเต้นที่น่าสนใจแล้วก็น่าดูมากนะครับ
อยากเห็นด้วยว่าคนไทยเรานะครับผมเต้นได้ระดับไหนแล้ว
อุ๊ยแต่
ที่สำคัญเลยเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ไม่น่าเชื่อระดับโลกแล้วที่สำคัญในเวทีนี้นอกจากคนไทยคุณจะได้เห็นชาวต่างชาติจากทั่วโลกมาลุมแข่งกันที่เวทีนี้ด้วย
อืม
ครับ
จริงคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
ค่ะ มันมีทุกอย่าง
ภาษาเต้นใช้ภาษาเต้นสื่อสารกัน
ใช่ มีทุกอย่างค่ะมีทั้งตลกมีทั้งดราม่ามีหมดเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาจะมาในธีมที่แตกต่างกันไปค่ะบางคนเนี่ยเต้นเก่งอย่างเดียวไม่พอเอาการแสดงมาด้วยเอาตลกมาผสมด้วยอันนี้เนี่ยก็จะได้คะแนนจากพวกเราด้วยค่ะ
ทุกคนก็มีหัวใจดวงเดียวกันคือการเต้นนั่นเอง
ครับหลากสีสันไม่อยากให้พลาดตั้งแต่ ครั้งแรกของการออกอากาศครับ
Thailand Dance Now ค่ะ 5:30 ถึงทุ่มหนึ่งทุกๆวันเสาร์ค่ะเจอกันแน่นอน 5 ตุลาคมนี้ค่ะ
อาจารย์ครับกับ Thailand Dance Now
เยอะ โอ้นี่เขาขาโหดเขาไม่
ขาโหดขาโหดขาโหด